สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวหลงเสน่ห์วันนี้นะคะฟุกก็พามาติดตามนะคะ ผลที่ฟุกลองอาชำนะคะ น้องๆชิ้นตาของบุษราคัมนะคะ เอาไว้กับกาบมะพร้าวสับแบบนี้นะ แล้วก็กับข้างล่างเนี่ยเป็นกระบะที่รองทรายชื้นเอาไว้นะคะ ก็ผลงานก็คือสำเร็จนะคะ น้องๆงอกออกมานะคะ งอกออกมากันแบบต้นด่างนะคะ เขาก็งอกค่ะทุกคน นี่ก็คือด่างทั้งคู่นะคะ นี่นะคะ ก็ถ้าเกิดต้นด่างงอกแบบนี้นะคะ ฟุกก็ใจชื้นเลยนะ เพราะว่ามันก็ถือว่าสำเร็จนะคะ ไม่ใช่ว่าจะงอกแต่ต้นเขียวนะคะ ต้นด่างเขาก็งอกมาให้เราชื่นใจด้วยนะคะ แปลว่าวิธีการนี้นะคะ ก็ได้ผลเลยทีเดียวนะคะ เรามาดูรากน้องกันดีกว่าค่ะ นี่รากน้องนะคะ เขาก็พยายามที่จะหยั่งลงไปที่กรวดแม่น้ำนะคะ แบบนี้เลยนะ วันนี้ฟุกก็จะนำน้องนะคะ ไปลงกระถางนะ ทยอยลงกระถางละ เพราะว่าฟุกก็จะนำนะคะ ชิ้นตาอื่นๆเนี่ยเอามาเรียงใส่แล้วค่ะ เพราะว่าปลูกใส่จานแบบนี้ฟุกรู้สึกว่ากินที่มากเลยนะคะ ฟุกจะเอามาเรียงนะคะ ในกาบมะพร้าวแบบนี้นะ ก็จะประหยัดพื้นที่นะคะ ดูสิคะ เราเพาะไว้กับกรวดนะคะ กรวดแม่น้ำนะ ก็คืองอกกันแล้วนะคะ ทุกคน เห็นไหม น้องก็ทยอยงอกนะคะ อันนี้วันที่สองเดือนแปดนะ ที่ที่หั่นเอาไว้นะคะ ตอนนี้ยี่สิบสี่นะคะ ก็สิบสองวันค่ะ วิอยู่นอก อะไรนะ อยู่นอกอบก็ไม่ได้จะงอกช้าเลยนะ นี่ ตัวที่เป็นหน่อนะคะ ที่แบบเป็นหน่อมาแล้วเนี่ย กลาง กลางใบแล้วว่าทุกคน ด่างด้วยอะนะคะ อันนี้ชำนอกอบ ไม่ได้อบเลย หั่นปุ๊บ ก็เอาลงเลย ไม่ทายาอะไรเลยด้วยนะคะ ก็งอก ก็แปลว่า ก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้งอกยากอะไรขนาดนั้นนะคะ อืมก็มาอัปเดตกันสั้นๆประมาณนี้นะคะ ว่าเผื่อเพื่อนๆนะคะ ไม่มีถุงอบนะ
ก็ลองชำไว้
ข้างนอกแบบนี้ก็ได้นะคะ ฟุกก็รดน้ำเขาทุกวันเลยนะคะ ก็ให้กาบมะพร้าวเนี่ยเขาชื้นอยู่ตลอดเวลา ตอนนี้ก็ทยอยแทงนะคะ แทบทุกหน่อค่ะทุกคน แทบ แทบทุกชิ้นตาเลยนะ เนี่ยก็ทยอยแทงกันขึ้นมาแบบนี้นะคะ อ่ะ อันไหนช้าหน่อยก็เพิ่ง เพิ่งเขียวแบบนี้ก็เข้าใจเนาะ ประมาณนั้นเลยนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ มาทำหัดชำไปกับฟุกแบบนี้นะคะ ถ้าถูกใจการทำแล้วก็นำเสนอคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็ follow ช่องของฟุกไว้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ กับการทำคลิปแบบนี้นะคะ แล้วก็จะทำมาลงบ่อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้งานยุ่งนะคะ โอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำแนะนำหรือข้อสอบถามนะคะ ก็ทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะคะ ถ้าเรื่องไหนฟุกเจอฟุกเคย เคยประสบนะคะ แล้วแก้ปัญหายังไงได้ผลไม่ได้ผลยังไง ฟุกก็จะมาตอบให้นะคะ เผื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจที่จะเอาไปลองชำลองทำแบบฟุกดูค่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย